เกาะกระแสร้อนการเมือง จับตาวาระกฎหมายในสภา สะท้อนมุมมองภาคประชาสังคมถึงฝ่ายนิติบัญญัติ กับรายการสภาปริทัศน์
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสภาปริทัศน์ครับ
ครับ
วันนี้อยู่กับผมณัฐพลสงวนทรัพย์ พบกันเป็นประจำครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ในระบบ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ พร้อมกันทั้งหมด สิบสี่ เครือข่ายในระดับภูมิภาคครับและสำหรับวันนี้ครับ รายการสภาปริทัศน์ครับ ได้เปิดพื้นที่ให้กับภาคประชาสังคม รวมถึงภาคประชาชนนะครับ ได้มาเล่าให้ฟังนะครับ ถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเสนอร่างกฎหมายเข้ามาในระบบการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนผ่านมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญ ที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้เปิดรับฟังความคิดเห็นอยู่ในขณะนี้ วันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับ สำหรับร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาแห่งชาติ ซึ่ง ซึ่งเสนอโดยทางด้านของดร.ดิเรก พรศรีมาครับ ท่านเป็นประธานสมัชชาเครือข่ายครู และบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทย ในฐานะที่เป็นผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ กับคณะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง กฎหมายฉบับนี้จะเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปการศึกษาอย่างไรบ้าง พูดคุยกับดร.ดิเรก พรศรีมา ซึ่งขณะนี้ดร.ดิเรก พรศรีมาอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับ ดร.ดิเรกครับ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐพลแล้วก็ พี่น้องผู้รับฟังเครือข่ายวิทยุรัฐสภาทุกท่านนะครับ
ครับ อาจารย์ครับ ต้องบอกว่าร่างกฎหมายการศึกษาแห่งชาติ พศ นะครับ ฉบับนี้เสนอโดยภาคประชาชนนะครับ
ครับ
อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังครับว่าที่มาที่ไปของการเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้
ครับ
อยากแก้ไขปรับปรุงเรื่องใดบ้างครับ ท่านอาจารย์ครับ
ครับคือก็อยากจะเรียนให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ทราบว่า ตัวผมเองและคณะผู้เสนอร่างพรบฉบับนี้นะครับ
ครับ
ก็เคยได้ได้ทำงานภายใต้พรบ การศึกษาแห่งชาติ สองห้าสี่สอง มาระยะหนึ่งอาจจะยี่สิบกว่าปีนะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นก็ได้เห็นร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ ฉบับที่ผ่านกฤษฎีกา หกหกศูนย์ มาแล้วแล้วก็ คิดว่าขณะนี้ทางรัฐบาลทาง กระทรวงศึกษาธิการเองก็กำลังเสนอร่างพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่เข้ามา
ครับ
ซึ่ง ตัวผมเองและคณะนี่ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่า ในร่างฉบับที่ผ่านกฤษฎีกาหกหกศูนย์มาก็ตามหรือร่างฉบับ สองห้าสี่สองที่ผ่านมาก็ตาม เราเห็นว่าในร่างพรบสองห้าสี่สองนี่ มีส่วนที่ดีอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แต่ที่ ที่มันเป็นปัญหาก็คือ ผู้ปฏิบัติไม่ได้เอาไปปฏิบัติแล้วเอาไปปฏิบัติที่ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของพรบ
อืม ครับ
ฉบับสองห้าสี่สองก็มีนะครับ
อืม ครับ
โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องการกระจายอำนาจนี่ซึ่งพรบสองห้าสี่สองในมาตราสามสิบเก้ากำหนดว่า
ครับ
ให้มีการกระจายอำนาจการบริหารทั้งสี่ด้านไปให้สถานศึกษาให้เขตพื้นที่การศึกษา
ครับ
แต่พอถึงเวลาปฏิบัติจริงๆกระทรวง ก็ไม่ได้ดำเนินการแม้ว่าจะมีการออกกฎกระทรวง
อืม ครับ
ว่าด้วยการการกระจายอำนาจทั้งสี่ด้านไปให้สถานศึกษาและให้เขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ตาม
ครับ
แต่กระทรวงก็ยังบริหารด้วยตัวเองอยู่
อืม
ซึ่งมันทำให้งานมันล่าช้านะครับ
ครับ
งานมันล่าช้าแล้วก็ การรวบอำนาจนี่
ครับ
มันเป็นบ่อเกิดของการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม ครับ
เพราะว่า เมื่อรวบอำนาจการจัดซื้อจัดจ้างมาไว้ที่ส่วนกลาง
ครับ
ปริมาณงบประมาณมันจะเยอะ
อืม
ถ้าให้ส่วนกลางซื้อให้สถานศึกษา ทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
ปริมาณงบประมาณมันจะเยอะเพราะฉะนั้น
อืม
ผู้ขายนี่นะพวกพ่อค้าพวกผู้ขายทั้งหลายนี่
ครับ
เมื่อเห็นเม็ดเงินเยอะนี่ก็จะพากันวิ่งวิ่งเข้าหาส่วนกลาง
อืม ครับ
วิ่งเข้าหาผู้มีอำนาจ
อืม
โดยเฉพาะนักการเมืองก็จะวิ่งเข้าหานักการเมือง
ครับ
เอ่อมาทำสเปคสเปคให้แล้วก็มาเสนอโน่นเสนอนี่ให้
อืม
มันก็เลยทำให้การทุจริตคอร์รัปชันในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ครับ
เอ่ออย่างที่เป็นข่าวกันนะฮะมันเกิดขึ้นบ่อย
อืม ครับ ครับ
อันนี้ ก็ ก็คิดว่าเราเราจะต้องแก้ปัญหาอันนี้
อืม
และโดยเฉพาะการการกระจายอำนาจการบริหารงานบุคคลนี่
ครับ
มันมันไม่เกิดขึ้นจริงสักที
อืม
แล้วก็การรวบอำนาจการบริหารงานบุคคลไว้ที่ส่วนกลาง
ครับ
การแต่งตั้งโยกย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนผอ.เขตพื้นที่
อืม
ไว้ที่ส่วนกลางนี่
ครับ
มันมันก็เป็นบ่อเกิดของการคอร์รัปชัน
อืม
มันทำให้ทำให้เราไม่สามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศเราได้
อืม ครับ
เพราะว่ามันเป็นผลกระทบกันมาเพราะว่าการที่เราอำนาจการ
ครับ
บรรจุแต่งตั้ง
ครับ
การให้เงินเดือนขึ้นเงินเดือนการโยกย้ายนี่มาไว้ที่ส่วนกลางเนี่ยมันทำให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
อืม ครับ
ไม่อยู่โรงเรียนถ้าผู้อำนวยการคนไหนผอ.เขตไม่รู้จัก
ครับ
คนนั้นก็ก็จะถูกลืมเวลาแต่งตั้งโยกย้ายก็จะไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วก็อยู่ที่เดิม
อา ครับ ครับ
เช่นเดียวกันถ้าคุณอยากจะเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมมาอยู่สวนกุหลาบมาอยู่โรงเรียนดังๆอ่าโรงเรียนใหญ่ๆในกรุงเทพก็ตามในในโรงเรียนประจำจังหวัดชายประจำจังหวัดหญิงก็ตามถ้ารัฐมนตรีไม่รู้จักหรือนักการเมืองไม่รู้จัก
อืม โรงเรียนใหญ่ ๆ นะครับ อา
คุณก็เข้ามายากคุณก็เข้ามายากเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ผอ.สถานศึกษาไม่อยู่โรงเรียน
อืม ครับ ครับ
ผู้อำนวยการสถานศึกษาก็จะต้องพยายามหาทางทำให้ทำไงนักการเมืองทำไงรัฐมนตรีถึงจะรู้จัก
ครับ เพื่อที่จะได้โยกย้ายเข้ามาส่วนกลางนะครับ
เมื่อจะต้องการ ใช่เพื่อจะได้ เมื่อเพื่อจะได้โยกย้ายเข้ามาส่วนกลาง
ครับครับ
เพราะเพื่อจะให้เขารู้จักมันก็ต้องเข้ามาเมื่อเขาเข้าเมื่อผู้อำนวยการสถานศึกษาเข้ามาไม่อยู่โรงเรียน
ที่ ครับ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนห้องเรียนก็ไม่มีคนดูแลว่าครูเข้าสอนตรงตามเวลาไหมดูแลนักศึกษานักเรียน
อืม
ตรงตามเวลาไหม
ครับ
เต็มที่ไหม
ครับ ครับ
เอาใจใส่นักเรียนจริงจังไหม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณภาพการศึกษามันก็เลยแย่เพราะทุกคนมีแต่วิ่ง
อืม ครับ
ผู้อำนวยการศึกษาก็วิ่งเข้ากระทรวงเพื่อให้ผู้อำนวยการไม่ใช่เพื่อให้
อืม
<coughs> ผู้มีอำนาจแต่งตั้งรู้จัก
อันนี้
ในขณะเดียวกันครูก็ถ้าอยากอยากเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งก็ต้องเข้าเขตพื้นที่เพื่อให้ผู้มีอำนาจ
ครับ ครับ
แต่งตั้งบรรจุแต่งตั้ง
อืม ครับ
เลื่อนเงินเดือนเขารู้จัก อันนี้มันเป็นผลเสีย
ครับ
แล้วก็เราคิดว่า เราปล่อยอย่างนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วเราจึงต้องเสนอร่างอันนี้เข้ามาแล้วก็
อืม
เราจะทำให้เราเขียนเขียนในบทบัญญัติที่เราเสนอเข้ามานี่ว่า
ครับ
ต้องให้สถานศึกษา มีอำนาจในการบริหารงานบุคคลของตัวเองได้นั่นก็คือสถานศึกษาขนาดใหญ่ให้มีอนุกรรมการบริหารงานบุคคลของตัวเอง
อืม
ถ้าศึกษาขนาดเล็ก
อืม ครับ
ขนาดกลางก็อาจจะรวมกันเป็นกลุ่มสถานศึกษา และให้เขามีอนุกรรมการบริหารงานบุคคลของเขาเอง
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะได้ไม่ต้องวิ่งเต้นเข้ามา
อืม
หาหาผู้มีอำนาจในกระทรวง
อืม
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาก็มีคณะกรรมการบริหารงานบุคคลของเขาเองเพราะเขาอยากได้ใครมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเขาก็หาเอาอกคสเขาก็เลือกหาเอาเพราะฉะนั้นเขาจะได้อยู่ที่โรงเรียน
อืม ครับ ครับ
อยู่กับกรรมการสถานศึกษาอยู่กับผู้ปกครองอยู่กับนักเรียน
ครับ
ถ้าเขาไม่อยู่โรงเรียนไม่อยู่กรรมการสถานศึกษาไม่รู้จักแล้วก็ไม่ตั้งใจดูแลเอาใจใส่โรงเรียนห้องนักเรียน
ครับ
เขาก็ไม่ควรจะเขาก็จะไม่ถูกเลือกให้เป็นผู้บริหารโรงเรียนของที่นั่น
ก็ถือว่า
เพราะฉะนั้น
จะมีส่วนร่วมในการพิจารณา คนที่จะทำหน้าที่เป็นผู้บริหารของสถานศึกษานั้นๆมากขึ้นนะครับ ผ่านคณะกรรมการที่
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์ได้เล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้
ใช่ใช่
ทีนี้ในร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ ก็มีการพูดถึงเรื่องของระบบการศึกษานะครับ ในสองระบบก็คือการศึกษาในระบบ รวมถึงการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ แล้วก็มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วย
ครับครับ
อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าการศึกษาทั้งสองแบบนี้ มันมีข้อดีหรือว่าข้อด้อยแตกต่างกันยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ที่เป็นอยู่ปัจจุบันเราบอกว่ามีสามระบบมีการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือการศึกษาตลอดชีวิต
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการศึกษานอกระบบหรือการศึกษาตลอดชีวิตนี่มันก็คือเป็นการศึกษาตลอดชีวิตเป็นการศึกษาที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนได้เรียนรู้ไปตลอดชีวิต
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพอแยกการศึกษานอกระบบการศึกษาตลอดชีวิตออกจากกันนี่มันเลยไม่มีคนดูแลไม่มีคนรับผิดชอบจริงๆแล้วมันควรจะควรจะเป็นคนรับผิดชอบคนเดียวกันว่าเราจะจัดสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นจัดระบบแหล่งเรียนรู้
ครับ ครับ
อิเล็กทรอนิกส์หรือจัดมูกจัดอะไรทั้งหลายให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หรือจะเอาเอ
อืม
ไอ เข้ามาช่วย
ครับ
ในการเรียนรู้อย่างนี้ก็ให้มีเจ้าภาพสักคนหนึ่งแล้วก็ให้เขาดูแลคนทั้งหมดที่ไม่ได้อยู่ในระบบ
ครับ
ให้เขาดูแลทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะได้ไม่ไม่ไม่เกิดความไอ้งุนงง
อ๋อ อืม ครับ ครับ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับ ท่านดร.ดิเรกครับ มีการสอบถามนะครับ เพื่อรับฟังความคิดเห็นถึงการกำหนดให้บุพการี หรือว่าผู้ปกครองมีสิทธิ์ในการจัดการศึกษานะครับ ให้กับบุตรหลานของตนเอง หรือคนที่อยู่ในปกครองของตนนะครับ โดยลำพังหรือว่าร่วมกันจัดโดยแจ้งให้กับกระทรวงศึกษาธิการ หรือหน่วยงานที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดทราบนะครับ หรือไม่อย่างไร ระบบการจัดการศึกษาแบบนี้ในลักษณะที่เหมือนจะเป็นโฮมสคูลครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
ในกฎหมายฉบับนี้นะครับ เหตุใดถึงมีการเปิดกว้างในเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับ
เนื่องจากว่า โรงเรียนเราบางแห่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในหลายพื้นที่เนี่ยก็อาจจะไม่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ปกครองได้ได้ได้ทั้งหมด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองที่ประสงค์จะจัดการศึกษาให้กับบุตรหลานของตัวเองให้เรียนรู้ในเฉพาะทางเฉพาะด้านทางด้านดนตรีทางด้านคณิตศาสตร์ทางด้านกีฬาอะไรทั้งหลายก็ที่เขาต้องการจะเน้นเป็นพิเศษ
ครับ
ก็เปิดโอกาสให้เขาจัดได้นะครับเปิดโอกาสให้จัดได้แล้วก็บังคับด้วยว่ารัฐบาลต้องจัดงบสนับสนุนจะให้รัฐบาลจัดงบให้สนับสนุน แต่ถ้าคิดว่าโอเคพอไปเรียนอยู่ที่บ้านแล้ว
อืม
ลูกของตัวเองอาจจะขาดทักษะทางสังคมขาดทักษะทางอารมณ์
ครับ
ประสงค์จะเอากลับมาเรียนในโรงเรียนในระบบก็เอาออกออกกลับมาได้นะครับ ก็กลับมาได้เปิดโอกาสให้ให้ผู้ปกครอง
อืม
ให้องค์กรเอกชนบริษัทห้างร้านที่ต้องการจะจัดการศึกษาเพื่อตอบสนองความต้องการของบริษัทของธุรกิจของตัวเองก็สามารถที่จะจัดได้นะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดกว้างนะครับ ที่จะจะทำให้เรื่องของการศึกษานั้นสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
เปิดกว้างครับ
แล้วก็มีการจัดระบบระเบียบหมวดหมู่นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ในเรื่องของการจัดการศึกษา
ครับ
มีประเด็นหนึ่งที่มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นที่น่าสนใจครับ อาจารย์ดิเรกครับ มีการพูดถึงเรื่องของการจัดทำหลักสูตร
ครับครับ
การจัดการเรียนรู้ เรื่องถึง รวมถึงการประเมินผลนะครับ แล้วก็การพัฒนาหลักสูตรตามร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ ได้มีการพูดถึงในเรื่องเหล่านี้ไว้บ้างหรือไม่อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ในร่างพรบของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ยังเห็นด้วยกับร่างที่คณะคณะกรรมการอิสระเพื่อปฏิรูปการศึกษาได้เสนอแนะเอาไว้คือให้มีสถาบันพัฒนาหลักสูตรนะครับ
ครับ อืม
เป็นองค์กรอิสระในกระทรวงศึกษาธิการขึ้นมารับผิดชอบการทำเรื่องทำหลักสูตรโดยเฉพาะนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้เราคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดและจะแก้ปัญหาคุณภาพการศึกษาของประเทศเราได้คือเรื่องของครูเพราะฉะนั้นในร่างของเราที่เสนอเข้าไปเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญของการการผลิตครูการพัฒนาครูการบริหารงานบุคคลของครูการดูแลสวัสดิการของครู
อา ครับ
เป็นสี่เป็นสี่ส่วนนะครับในหมวดว่าด้วยครูโดยเฉพาะแยกจากกันนะครับ
อืม ครับ ครับ
เพราะเราเราเห็นว่านะฮะแล้วก็เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นงานวิจัยที่ธนาคารโลกและยูเนสโกได้ทำวิจัยแล้วก็เผยแพร่แล้วคนทั่วไปก็เอามาพูดกันอยู่เสมอก็คือ
ครับ
ไม่มีรัฐบาลของประเทศใดทำให้ประเทศเติบโตอย่างยั่งยืนได้
อืม
โดยที่คนในประเทศคุณภาพต่ำถ้าคนในประเทศคุณภาพต่ำไม่มีรัฐบาลของประเทศใดทำให้ประเทศเติบโตอย่างยั่งยืนได้
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ยูเนสโกและก็ธนาคารโลกที่จริงธนาคารโลกเป็นคนให้ทุนวิจัย
ครับ
จ้างจ้างคนไปวิจัยแล้วก็ธนาคารโลกเห็นว่าเรื่องนี้เป็นสำคัญจึงเอามาให้ยูเนสโกเผยแพร่จากที่เราสังเกตดูจากที่ผมสังเกตดูจากที่เคยไปดูงานประเทศโน้นประเทศนี้เราก็เห็นว่าประเทศที่เขาเติบโตอย่างยั่งยืนได้ล้วนแต่เป็นประเทศที่คนในประเทศเขามีคุณภาพสูง
อืม อืม โดยเฉพาะ
แล้วก็งานวิจัยฉบับ
เรื่องการศึกษาครับ
งานวิจัยฉบับเดียวกันนั้นเขาก็ค้นพบเขาก็บอกด้วยว่าไม่มีประเทศใดทำให้คนในประเทศคุณภาพสูงได้โดยใช้ครูคุณภาพต่ำไม่มีประเทศใดทำให้คนในประเทศคุณภาพสูงได้โดยใช้ครูคุณภาพต่ำนั่นก็คือมันบอกว่าถ้าคุณอยากให้ประเทศคุณเติบโตอย่างยั่งยืนได้คุณต้องทำให้ครูของคุณมีคุณภาพสูงแล้วก็งานวิจัยฉบับเดียวกันนั้นก็พบอีกว่าไม่มีประเทศใดทำให้ครูในประเทศคุณภาพสูงได้ โดยใช้ครูของครูคุณภาพต่ำ
อืม ครับ
ถ้าครูของครูคุณภาพต่ำถ้าอาจารย์คณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์คุณภาพต่ำ
ครับ
เขาก็จะไม่ผลิตครูที่คุณภาพสูงให้คุณได้
อืม
เพราะฉะนั้นในกระบวนการของเราเนี่ยในร่างพรบของเราเราจึงให้ความสำคัญของการผลิตครูการพัฒนาครูการบริหารงานบุคคลของครูและการดูแลสวัสดิการของครูโดยเฉพาะในกรณีของประเทศไทยนะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นในงานวิจัยฉบับเดียวกันนั้นงานวิจัยที่ธนาคารไอธนาคารโลกวิจัยแล้วก็ค้นพบในภายหลังว่า
ครับ
เอ่อไม่มีประเทศใดทำให้คุณภาพของโรงเรียนสูงได้โดยใช้ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพต่ำ
อืม อืม ครับ เช่นเดียวกันกับครูเลยนะครับ
เพราะฉะนั้น ใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำให้โรงเรียนคุณมีคุณภาพสูงทำให้นักเรียนของคุณมีคุณภาพสูงทำให้การศึกษาในประเทศคุณประสบความสำเร็จคุณต้องทำให้ทั้งครูด้วยทำให้ผู้บริหารโรงเรียนด้วยต้องคุณภาพสูง
ครับ อืม ครับ ครับ
อืม
ทีนี้จะทำอย่างไรดีครับ
เพราะฉะ
ท่านอาจารย์ครับ ที่จะทำให้ทั้งผู้บริหารแล้วก็ครูเนี่ยมีคุณภาพ
อืม
มีกำลังใจ มีสวัสดิการที่ดี เพื่อที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยผลิตออกมาแล้วมีคุณภาพตามไปด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับคือเอ่อ Professor เจมส์มาร์ชเนี่ยฮะ
ครับ
ชื่อมาร์ชเดือนมีนาเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเขาเป็นอาจารย์อยู่ที่สแตนฟอร์ดเขาเคยทำวิจัยตั้งแต่ปีปีคศพันพันเก้าร้อยเจ็ดสิบกว่ากว่านะนะ
ครับ
เอ่อห้าสิบหกสิบปีที่แล้ว
โอ้
เขาเขาทำวิจัยแบบลงไป <coughs> ไปเอาตัวเลขจริงมาดูนะ
ครับ
เขาศึกษาคุณภาพของแพทย์
ครับ
คุณภาพของนักเรียนแพทย์คุณภาพของนักเรียนครูเอ่อเขาเขาดูระบบการผลิตแพทย์ระบบการผลิตวิศวกรระบบการผลิตครูระบบการผลิตทนายความผู้พิพากษา
ครับ อืม
แล้วก็วิชาชีพอื่นๆด้วย
ครับ
Professor เจมส์มาร์ชบอกว่าในการผลิต professional
ครับ
บุคลากรมืออาชีพทั้งหลายนี่วิธีการผลิตที่ดีที่สุดคือวิธีการผลิตแพทย์
ยัง
เพราะฉะนั้นถ้าวิชาชีพอื่นๆอยากจะอยากจะผลิตบุคลากรของตัวเองให้มีคุณภาพสูง
ครับ ครับ
คุณต้องไปดูว่าแพทย์เขาผลิตผลิต
ผลิต ผลิตอย่างไรนะครับ
ผลิตแพทย์อย่างไร
อา
ผลิตนักเรียนแพทย์อย่างไร
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เสนอแนะไกลๆว่าคือเขาก็ไม่พอใจกับคุณภาพการศึกษาของอเมริกาเช่นกันนะครับ
อา ครับ
เขาจึงปลุกกระแสว่าประเทศอเมริกาควรจะเอาระบบการผลิตแพทย์
อืม
มาใช้กับการผลิตครู
โอ
ของอเมริกา
้ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการผลิตแพทย์อย่างคุณณัฐพลก็รู้ว่าประเทศไทยผลิตแพทย์อย่างไร
ครับ ครับ
ระบบการผลิตแพทย์ของประเทศเราเขาเขาคัดเอาตั้งแต่คนที่จะมาเป็นนักเรียนแพทย์
อืม เกรดสูงเลยนะครับอาจารย์
เขาต้อง เขาเอาเอา top
อืม
student
ครับ
ของ high school
ครับ
เอา top student ของ high school พอมาเรียนและช่วงเรียนเขาเรียนห้าหกปีใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงเรียนนี่ปีหนึ่งอาจจะเลคเชอร์
ครับ
บรรยายสาธิต
ครับ
ปีสองปีสามเขาไปเรียนที่เตียงคนไข้
อืม ไปฝึกปฏิบัติหน้างานนะครับ
มีมีอาจารย์ไปดูพาไปดูอ่าคนไข้คนนี้เป็นอะไร
ครับ อืม
เอาแฟ้มประวัติขึ้นมาดูเขาให้ยาอะไรบ้าง
ครับ
ความดันเป็นยังไง
อืม
เอาแผ่นฟิล์มมาดูดูซิอาการเขาเป็นไงแล้วหมอเขาให้ยาอะไร
ครับ เหมือนเป็นแพทย์ฝึกหัดแพทย์ intern เลยนะครับอาจารย์ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วให้ยาอะไร เออเขาเขาดู
อา
เขาเขาให้นักเรียนแพทย์เขาดูแล้วผ่าตัดเขาก็ไปผ่าจริง
ครับ
ไม่ใช่มาบรรยายเรื่องการผ่าตัด
อืม
เอ่อกระดูกกระเดิกอะไรสรีระในร่างกายชิ้นส่วนในร่างกาย
ครับ
เขาก็ดูจริงเขาดูจากอาจารย์ใหญ่ดูจากภาพซะก่อนดูจากวิดีโอซะก่อนแล้วก็ไปดูของจริงแล้วก็ลงมือทำจริง
ครับ ครับ การผลิตครูของ
เพื่อ
ของไทยมีตรงไหนที่ควรที่จะพัฒนาบ้างไหมครับอาจารย์ครับ ถ้ามองในมุมนี้ครับ
เออ คือเอาเรื่องแพทย์นะ
ครับ ครับ
คณะแพทย์ของประเทศไทยไม่สามารถสอนแพทย์ได้ถ้าไม่มีโรงพยาบาลคณะแพทย์ของไทยไม่ว่าคณะแพทย์ของที่ที่
ก็จะมีโรงพยาบาลของคณะนะครับ
จุฬาที่เชียงใหม่ อ่าถ้าถ้าคุณไม่มีโรงพยาบาลคุณจะขออนุญาตรับนักเรียนแพทย์ไม่ได้
ครับ
ที่อเมริกาที่ไหนก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นคณะครุศาสตร์ถ้าคุณจะรับนักศึกษาครู
อืม ครับ
คุณต้องมีโรงเรียนร่วมผลิตครูอ่าอาจารย์
เป็นโรงเรียนสาธิตแบบนี้ถูกไหมครับอาจารย์ครับ
คล้ายๆกับสาธิตแต่ว่าสาธิตมันมันมันไม่เป็นธรรมชาติ
อา อืม
มันไม่เป็นธรรมชาติแต่ว่าโรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลที่ไหนเขารับคนไข้ทั่วไปนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่คนไข้ชั้นสูงหรือคนไข้ยากจนมาเขาไม่รับไม่ใช่
เขาจะได้เจอหลาย ๆ เคสนะครับอาจารย์ครับ
เขาจะได้เจอหลายๆเคสเจอคนไข้หลายๆลักษณะหลายรูปแบบหลายอาการ
อา ครับ
เขาจะได้ดูแลได้เอ๊ะคนจนเข้าโรงพยาบาลมาคุณก็ต้องดูแลเขานะ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้โรงเรียนสาธิตประเทศไทยมันไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
โรงเรียนสาธิตประเทศไทยคัดเลือกเอาแต่คนเก่งๆคนชั้นเยี่ยมแล้วคนไม่มีปัญหามาเรียน
ก็อาจจะเจอ ลักษณะที่ยังไม่หลากหลายพอนะครับอาจารย์ครับ
เออก็เลย เออ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหาไม่มีตัวอย่างให้คุณแก้
อืม
เด็กไม่มีข้าวกินมาโรงเรียนเนี่ยคุณจะทำไงคนเป็นครู
อืม เพราะแต่ละโรงเรียนเนี่ยเจอปัญหาต่างกัน
เด็ก บาง เออ
นะครับอาจารย์ครับ
เออเด็กบางคนเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอาหารเด็กบางคนพ่อแม่ทะเลาะกันไม่อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับ้ตากับยาย
โอ ครับ
เด็กบางคนต้องไปร้องเพลง
อา
เอ่อเปิดหมวกหาเงินอย่างนี้
ครับ
เด็กบางคนต้องรีบไปรับจ้าง
โอ้
ช่วยล้างจานล้างเจียนกว่าจะได้มาโรงเรียนเพราะฉะนั้น
ต้น ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันครับอาจารย์ครับ
ใช่ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน
มัน มันก็เลยมีเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่มีการพูดถึงมาด้วยครับ
อ่า
อยากทราบว่า
ใช่
กฎหมายที่ทางด้านของทางด้านอาจารย์ดิเรกได้เสนอเข้ามาสำหรับร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ได้มีการพูดถึงเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาบ้างหรือไม่อย่างไรครับอาจารย์ครับ
คือที่เราเสนอเข้าไปนี่เราจะใช้การบริหารเข้าไปช่วย
ครับ
คือเราจะให้โรงเรียนไม่ว่าในพื้นที่ห่างไกลอย่างไรก็ตามนี่ เราจะหาครูดีๆไปให้เขา
ครับ
แล้วให้ครูดีๆอยู่สอนเขาอยู่กับเขา แล้วก็มีสิ่งจูงใจให้กับครูที่เก่งๆดีๆนี่
อืม ครับ
อยู่สอนในโรงเรียนในพื้นที่ชายขอบที่แม่ฮ่องสอนหรือในพื้นที่ห่างไกล
อืม อาจจะมีเบี้ยพิเศษ
ในพื้นที่ห่างไกลนี่
เพิ่มเติมนะครับ
พื้นที่ห่างไกลพื้นที่พิเศษนี่
ครับ
เราจะให้กระทรวงศึกษาประกาศเป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่พิเศษ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครสอนอยู่ในโรงเรียนในพื้นที่พิเศษ
ครับ
เราจะมีโควต้าขึ้นเงินเดือน
อืม
เพิ่มให้
ครับ ครับ
สมมุติว่าปกติถ้าอยู่โรงเรียนทั่วไปนี่
ครับ
จะได้เงินเดือนขึ้น หกเปอร์เซ็นต์
อืม
หกเปอร์เซ็นต์
อือ
ต่อปีใช่ไหม
ครับ ครับ
เมษา สามเปอร์เซ็นต์
อา
ตุลา สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้น เราเราเขียนไว้ในกฎหมายว่า ถ้าเป็นโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลแล้วได้ประกาศเป็นโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล
ครับ
พวกนี้เราก็จะ จัดโควต้าไปให้
อืม
ให้โรงเรียนจัดงบประมาณเพื่อเพิ่มเป็นโควต้าการขึ้นเงินเดือนให้
ครับ
สำหรับพวกที่ทำงานในพื้นที่ห่างไกล ถ้ารัฐเงินไม่พอ ก็อาจจะมาตัดพวกพื้นที่ปกติ
ครับ
แทนที่จะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แบ่งให้ขึ้นเมษา สองจุดห้า กันยา สองจุดห้า แล้วเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ไปให้ครูที่สอนในพื้นที่ห่างไกล
ครับ ถือว่าได้เสียสละแล้วนะครับได้ไปทำหน้าที่ดูแล
เพราะฉะนั้น อ่า ใช่ใช่
จัดการศึกษาให้เด็ก ๆ ที่เขาห่างไกล แล้วก็ขาดโอกาสทางการศึกษาครับอาจารย์ครับ
ใช่เพราะโอกาสที่เขาจะได้เงินเดือนขึ้นมันก็มีสูง
อืม
ตอนนี้ครูในพื้นที่ห่างไกลเขาไม่อยากอยู่เขามีแต่วิ่งเต้นเข้าโรงเรียนใหญ่
ครับ
เพราะว่า
ก็เป็นปัญหาเดิมนะครับ อาจารย์ครับ
มีแต่วิ่งเต้นเข้าโรงเรียนใหญ่เพราะว่าโรงเรียนใหญ่ครูเยอะ
อืม อา
เม็ดเงินสำหรับขึ้นเงินเดือนเยอะ
ครับ โอ
เพราะ
้
ถึงเดือน เมษาถึงเดือนตุลามานี่ โรงเรียนใหญ่ได้ขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน
อืม ครับ อืม
เรายังมีเงินเหลืออีก
ครับ
ในขณะที่โรงเรียนขนาดเล็กอยู่พื้นที่ห่างไกลนี่
อืม
เม็ดเงินไม่พอจะขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอเลยเพราะส่วนมากเป็นมีแต่ครูบรรจุใหม่
ครับ อืม เงินที่โรงเรียนที่อยู่ห่างไกลที่จะได้รับเงินจัดสรรรายหัวของนักเรียนที่จะไปจัดอาหารกลางวัน อุปกรณ์การศึกษา มันก็ลดน้อยลงไปด้วยแบบนี้
มันก็ลดน้อยลงอีกเพราะฉะนั้นเราก็จะหาทางเนี่ยทำเป็นโควต้าให้เป็นนโยบายรัฐบาลว่าไอ้พื้นที่ห่างไกลนี่นะ
อา ครับ
เอ่อ เม็ดเงินสำหรับให้ครู ที่มีครูนี่
ครับ
ที่มีคุณภาพอยู่สอนในพื้นที่ แล้วก็ในพื้นที่ห่างไกลเช่นเดียวกันนี่นะพื้นที่ด้อยโอกาสนี่
ครับ
เม็ดเงินสำหรับ จัดเป็นอาหารกลางวันให้กับเขาเนี่ยก็อาจจะเพิ่มให้
อืม
แทนที่จะเฉลี่ยเท่ากันหมด
ครับ
หัวละสิบห้าบาทหัวละยี่สิบบาทเท่ากันหมดในกรุงเทพก็อย่างนี้ในพื้นที่ห่างไกลแม่ฮ่องสอนก็อย่างนี้
ครับ อืม
มันมันอาจจะต้องต้องเป็นนโยบายซึ่งเราเขียนเอาไว้นะฮะ
ครับ ครับ ก็ต้องดูให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละโรงเรียนด้วยนะครับสุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากถึงประชาชนในการมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นสำหรับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่ทางด้านสมัชชาเครือข่ายครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทยได้เสนอเข้ามา
ครับครับ
อยากให้อาจารย์ฝากสั้นๆสักนิดหนึ่งครับ
ครับก็ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ช่วยช่วยให้ให้ข้อคิดเห็นฝากส่งความคิดเห็นเข้ามาด้วยนะครับตัวร่างนี่ คิดว่า รัฐสภาคงเอาจะขึ้นเว็บให้
ครับ
ถ้าถ้าฟังผมแล้วยังตามไม่ทันก็อาจจะเข้าไปดูในร่างนะฮะแต่ก็อยากจะฝากกับท่านทั้งหลายว่า
อืม
ร่างพรบของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญของเรื่องครูการปฏิรูปครูและเรื่องการกระจายอำนาจนะครับ
ครับ
สำคัญเป็นพิเศษแล้วจะเราจะทำให้การกระจายอำนาจเกิดขึ้นได้จริงและนอกจากนั้น เราก็จะให้ความสำคัญของการลดความเหลื่อมล้ำเรื่องคุณภาพโรงเรียน
ครับ ครับ
ว่าจะทำให้คุณภาพโรงเรียนใกล้เคียงกันและนอกจากนั้นเราก็จะให้ความสำคัญของการนำเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยเข้ามาใช้
ครับ
เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นเราเราจะพัฒนาครู
อา ครับ
ให้พัฒนาครูจริงจัง
ครับ ครับ
ให้สามารถเอา เอ ไอ ไปใช้ในการเรียนการสอนได้อันนี้ก็อยากจะฝากท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับถ้าเห็นด้วยก็ช่วยส่ง ความคิดเห็นเสนอแนะเข้ามาด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับ โอ้โหครับ
ครับ
ก็ครบถ้วนทุกประเด็น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ดร.ดิเรก พรศรีมาครับ ก็ครบถ้วนทุกประเด็นนะครับ ที่วันนี้ทางด้านของ
ครับ
ดร.ดิเรก พรศรีมา ในฐานะที่ท่านเป็นประธานสมัชชาเครือข่ายครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับ รวมถึงท่านเป็นในฐานะที่เป็นผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศกับคณะผู้มีสิทธิเลือกตั้งเข้ามานะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ก็สามารถฝากความคิดเห็นมาได้ผ่านทางเว็บไซต์การรับฟังความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ครับ และวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับ วันนี้ผมณัฐพลสงวนทรัพย์ แล้วก็ดร.ดิเรก พรศรีมาต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ